นั่นปันเพื่อแกกว่าป้า นั่นปันเพื่อ คนเราไม่รู้จักตัวเองเหยียดผม เจ้าเปรตอยู่ปะนั้น ไม่รู้จักตัวเองได้ใกล้เป็นใกล้ไอ้ตอมึงได้ใกล้ นั่นนั่นไปตรงไหนกูไปตรงหน้า แล้วไอ้นี่ที่ไปตรงหน้า มึงตามไม่ดีไอ้แก ปิดตรงไหน นี่ต้องเพลงอ่ะมึงกูจึกอะไรในตายห้องเนี่ย เนี่ยได้ตาย ไม่รู้อะไรเป็นไรนะนี่บอก มึงคนเรามึงจำมันนะเจ้านะคนเรานะ ระหว่างเมียสวยกับเมียรวย ก็เมียรู้มึงเอาไปเลย กูตามสักกำอ้าเลือดในตานาลูกผู้ชาย ไอ้ยันมันโตไอ้ตองเออเคยไม่จบคนเลยแล้วนี่พอกูจบด้วยมึงมีปัญหา พอกูจบคนด้วยไอ้แก้วมึงมีปัญหาตุกที่เลยอ้าเลือดแทงคนไม่ดีว่าว่าป้า ไอ้ตองอะมันนักหน้าเราอยู่กันมานานไอ้ตองมึงไอ้ยันนักแรงเพราะฉะนั้นคนเรานี้ เรา ต้องเล่นให้สายจัดว่าระหว่างคนช่วยกับคนรู้ นี่พอน้องบัวคนน้ำ มึงจะคิดกัน มึงจะทำเป็นไอ้เขาเจ้าหลายเก้กว้างคล่องจัดมาแต่งกว่าป้าไอ้จองอะโบโบมั่งไงจ้ะ คนเรานี่คนช่วยมันจำไม่ได้แกมีราคา ตามใจใครโยนายโยเตในตาพบคนช่วย จะต้อง อยากจะได้เป็นกูกลองจะได้เป็นเป็นผู้ครอบครองเสมอเข้าใจไหม ไม่รู้เรื่องเลยเต็มเบาเต้าตึกวัวลาน กู ไม่ได้กู จิกๆก็บอกลง คนเรามึงเลยไอ้แกนะ คนเราเล่ดีนะ กว่าป้าคนเริ่มจากช่วยเป็นคนได้ได้เปรียบ ง่ายช่วยได้เปรียบไม่ได้เปรียบเพื่อดาราคนเดียวคนรู้เลยถ้าว่าคนยิ่งที่เป็นดารานางเอกคนเดียวคนรู้เบอร์ได้กูตามมึงเตี้ยแก ตอบมาชัดเจน ไม่อันจึก ไม่อันกาโต้ไอ้ตองคนเรามันเริ่มจากคนช่วยแต่ว่ามึงไอ้อย่างแรกมึงอายุแต่ละไม่เกี่ยว มึงเลยดารารังดารารัง กูเลยได้นั่งนั่งที่กูวิ่เหยียดมันกูแต่งตัวตัดแล้วเลยอ๋อแน่ปัดเผือก แล้วปลายเอกโยบ แกแล้วโบไปแล้วมึงปล่อยนั่นกูเจือง คนเรามึงแล้ว ห้าเลือดไปดิเพราะนั้นคนสวยต้องให้เกียรติ ต้องรู้จักวันต้องรู้ว่าอ๋อคนนี้สวยคนนี้น่ารักอันนี้พอกูจีบยิ่งพอกูแล้วมึงตุกทีเลยห้าเลือด พ่อเตี้ยแก้วกว่าป้า พ่อสักทีพ่อสักทีเรื่องเล่านี้อย่าให้เกิดกับโบเราแล้ว นี่พ่อน้อง บัวอยู่ห้ามพอกูจำตามันจบกูมึงกัน ไอ้เปรตมึงกันมึงก็จะ ไม่ได้กินนี้เหรอไอ้ทองเบาๆที่พ่อไอ้บักทองเบาๆก่อนน้อยบักทองน้อเบาๆ ไอ้เด็ก ย่านักเลงน้องบ่าว มึงก็เหมือนอย่าทำตาหวานกับเด็กผีน้อง เฮ้ยคอยบอกทำตาหวานแล้วบักท้องแต่คอยสอบน้ำเนี่ย มึงสอบน้ำก็ไปจบน้ำอย่าจบตื้อ ตายโหงแล้วมึงกูบอกอาจารย์ อืมย่านั่นนี่นะบอกนะ
เอ้ยตรงนี้เหมือนกับน้องแดงเลย
ย่ากูโบนะย่ากูโบ เฮ้ยบักท้องโบโหจะกล้าคอยไม่ใจกล้ากูเป็นลมเมาลูกเอา มันเป็นลมอยู่กันแล้ว บอกแล้วคนโรมาแน่ไหมเออก็บอกเลยว่ากูไอ้แก้วนะหาจานสั่งไป ผู้ยิ่งตาโบโลจนเหงาไปทำพัน นี่น้องตาลอยู่ห้ามไม่เด้งโจป่ะไอ้อะไรครับ อยู่ห้ามเลยมั้ง ก็เป็นดาวมาเลยทำไมอัน คนเมืองลุงรู้จะเม็ดไปจบเด็กจงกล้าเหลือดกูวิ่อยู่กับวัน ตามพบมีลูกเสร็จแล้ว เขาโชคดีพี่แดงเขานะ ให้จ้องกับมึงใหญ่นักหน้า ไอ้ต้องใหญ่ยับก็แม่กระดาษกระดาษปิดไอ้กูเลยวันเย็นดูอ๋อ กูไปไปเลยวันนี้มาบ้านนี้กูเลิกตัวนี้อ่ะ คนเราอาจารย์บอกเลยว่าโบโลจนเหงา อันเลยดินทืบดินทืบ ดินทืบ เมียจังว่าดูร้านเสริมช่วย อันไปได้เด็กเปิดทางเก้าคนใจเคยรู้ ได้เด็กเด็กปักทางเก้าคน เจออีเกี้ยว ลูกหนักลอย นี่เออ เร็วไม่ใจเคยรู้ เออ เลือดเอามาปิ้น ฮันกู กูกูโก้อย่าแรงกูเราไม่แรงกันปีล่วงเรา กูโก้ยไม่ใจยาบนานฮันเลยว่ะเด็กตั้งมาพี่อายุเท่าไหร่อะพี่โขย กูว่าพี่สามสิบเสน้อง ขนี้ไปจีบเด็กเลย เด็กกันกูโซ่นอก็จะทนมาแล้วนะมาแล้วนะใส่เสื้อที่กว่ามาแล้วนะเห็นไหมนั่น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 นี่นั่นน้องนั่น เด็กโก้ยนั่นเด็กโก้ย ก็อยากพ่อโก้ยเลี้ยงมัดเดือนเลยว่ะวะ ฮะเลี้ยงก็อยากพ่อโก้ยเลี้ยงมัดเดือนเดือนลำไปเดือนสองเลือดไปดิ นั่นมูกีปลาเก้าตัวใกล้แล้วใกล้แล้วนั่น เพื่อก็อยากพ่อโก้ย โอ้ ถึงอีนูก็จบไม่รู้ปันคือพวกยังเฉยจ้า จบก็ไม่ตำปลื้อนี่กูก็จะดังวังนี้โอ้ห้าเลือดเป็นเดือดใจถึงพี่ล่วงเราพี่ล่วงนั่นพี่ล่วงคู่นะ อ๋อมึงไอ้ไรก็กูนี่ไอ้หยดทอง นำตะกูได้ตองมึง มันยังมาเนี่ยอย่ามัวกูนะกูตองคงมีฮะ ป้าตองคงมี ไอ้แกมึงอย่าอยู่อย่าเงานะนั่นปีกล้วยไปล่วงกูคนนี้ใจตึ้งปึงได้ไม่ก็มาเอออันวันก่อนกูไปกินเหล้าอยู่ตีรานเรือนไตก็ใจทนกว่าผ้าแกมาไหนไม่รู้โอ้น้องต้อง น้องต้องติดตาได้น้องว่าซ้ำปนะปีเตี้ยแล้ว เล่ติดแกร้อย คนนี้อ้าในได้กูตั้ม อ้าในได้ พ่อเยกอาจารย์มาก็ไปเตี้ยลำไปนู่จงเค พอไปนั้นเออ ว่ามาตั้นเนี่ยก็เราคนมาตั้นยัง กูไล่จริงเลยทีนี้ก็เมื่อนู่นั่งไม่มาเลยโบโบนั่งไล่คนนะทีนี้ก็นี่ นั่งได้ต้องโอ้นั่งตรง นั่งตรงตรงอยู่แต่นี้ ส้มตรงน้อยโอ้ส้มตรงบรรยายยาว
ว่าบนนั่งตรงเลยดิ
ส้มตรงบรรยายยาวเออโอ้ พี่น้องที่เคารพตั้งแต่หนังตุ้มเปิดเคยบรรยาย สามเจ้าบุงถึงก็เลิกแต่ล่วงมือไม่เล่นนั่งเตี้ย จะบรรยาย บรรยายไปบรรยายมาบางนี้ไปเจอแกกงเขาอยู่แล้วมึงโรเพื่อแล้วปีล่วงกูนี่ไม่โรเพื่อแต่ว่าเล่นนั่งไม่ดังลงตัวกูเกิด ปีโรงมาดัง คือได้หัวนั่งตรงแกเกิดปีโรง ถึงปีโรงนี่ดังเพื่อ ไม่ดังอะไรก็ว่าเออปีเกิดปีโรงปีแบบ ถือกล้องก็ว่าไม่ไล่วันเลยไม่ตานี่กี่ตึง ตึงทีนี้นั่งดิดก็ยังโอ้ดิดคุณเรียบร้อยพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ผมประดิษฐ์น้อยจะลำดับแฟนหนังให้รู้เรื่องครับพี่น้องครับแกเรียบร้อยแกเล่นนั่งแบบพระเอก นั่งเลยนั่งดิด แต่ว่านั่งจิตนกคุ้มดูข้างล่าง นั่งน้อยก็จิตนกคุ้ม อยู่เต้าน้อยอยู่เต้าเต้านู้นเต้าเต้ามูเต้เต่าต้นกล้วยรุ่นต้นกล้วยโอเออกล้วยตอก นั่งจิตนั่นเออโอ้เวลาจิตครับ ยกก็พยายักเนยยักเอ้ยตึกเอ้ยเฮ้อไอ้เลย มันจิตนกคุ้ม นกคุ้มไปเอาใกล้กับแบบนกคุ้มหือหือหือก่อนเลย ยกก็พยายักแล้วเดินทางมือตึกเอ้ยหือไอ้เลยเอานั่งจิตไปนั่น ว่ารู้นี่แกกูจบ แกกับกับจนใกล้ติมทูน นั่งเพลงในโบเราโบนั่งจังเทียบแบบนี้แต่กูจบนั่งตรงหัน ไม่รู้อยู่ไหนไปตรงมานี่มาดีไหมไม่รู้ ได้ยินเสียงนี้มานี่เดียวล่วง
ครับครับเลยนั่ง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 ตรงเลยดิ ครับนั่งตรงเลยดิ
เอานั่งตรงร้อยตาย
ครับเลยดิ
พี่ไปตายหัวควายปิดเอ้ยลือปิดกลบ จนสากศพมันสาบสูญเอ้ยเอ้ย เลียเสียแล้วพอตูนหาว เมกานุ่มจาก เมกานุ่มจากรำเลย จอย อ่านครบไปเก่งอยากกับปนันตนานั่งกูกี่กลาดพี่
ไม่จ่ายไอ้เจเล่ไม่เล่นน่ะ
อ๋อยังเลยยังอย่าเล่นแกโกรธเราเนี่ย นั่งตรงนี้ร้อยตายปีเบากู วันก่อนก็รับไปน้อยไม่รู้ลืมบง ฮะลืมบง เอารับไปทุราชลืมบงนี่ลืมบงไปอ๋อแกลืมบงอ๋อลืมบงมาแล้วเดี๋ยวตึงกลับเพื่อพอยิ้มจอบก็เลย ยิ้มมาแล้วก็ยิ้มจอบเจ้าอัน หมอเด่นแดงเอาจอบมาจากโรงแรมที่ เพื่อตำบง ตั้งก็ที่ว่างตักมือบงเลยครับอนุดังมองมิง อะไรก็ดังมองมิง มองมิง พี่เป็ดใจว่าควายปิดอยู่ปิดมองมิง จนแจกจับปีจับจูนแจแล้วพอตูนมอง เพื่อก่อจบเลย อันที่เกไม่ใจเล่นนั่งผมไปเล่นนั่งเตะเต้าน้อยที่กลมเกาหมากเปียง กลมเกาอื้อ กลมเกาหมาก ก็ไม่ได้คิดได้ทำไมจะไปกับเต้านู้เต้าเต้าลำกุ้มนู้ ก็รับไปลำกุ้ม รับนั่งเออรับไปร้องเราไปลำกุ้ม ตึงไปกับเตนู มางานกลมพลังหมาก ก็ไม่นิดคิดเลยทำไมจะ พี่น้องนะทำไมจะตึงกลมวิบ เจ็ดแม่ยัดยังไงมัด ยายเลือดนั่งบนนี้ยังไงจัดยังไงยายเลือด อ๋อแต่เกมตีดี ตีดีเอออาจารย์แกต้นมาดี ยาเลือดยังไงคนมายาจริงยายิ่งเอ็นดูมันเจ็ดก็ เขามือ หนูกูเล่นเลือดตามกูแล้ว ตรงนี้น่าอะไรพอเลยแต่แกตีดีกับลูกทิศอาจารย์แกย่าง อาจารย์แกเออ อาจารย์แกยังแกกลับไม่ ก็ไม่ได้คิดได้ทำไรจะคิดอยู่ตั้งนาน พอปิดแล้วอยากคิดดีพี่น้องเออที่วิไล พอเล่นต่อเล่นต่อจงเล่นต่อสามคืนก็รับโต ปัญหาตอนรบ ตอนรับเพื่อขาดเลยก็มาหน้าเบีย แล้วก็จำเพื่อก็ว่าหลกมูกี่ปลามากรอก ฮะ ว่าให้หลกมูกี่ปลามากรอกแม่มูนายไหนนั่ง หลกมูนายหลกโค เต้มาตึงเต้เอกไอ้ผู้ทองเรือได้ไม่รู้ดีนะลูกมุมลุดกลมตั้งคลองตั้งชอบผ่านใส่ชอบผ่านมา ยิกกาดนั่งกันได้ตรงเช้าเนาะเหลือดไปดิอ่ะ
มานี่ออกปากต่างเพศนี่
โอ้นึกออกปากเฟ่กันนั่นได้ลูกมุมมายิดนึง นั่นลูกโกรำไปเลย จ้ามรองเลย จ้ามไม่จ้ามกี่บอส จ้ามหวานเนี่ยไอ้กาก ไอ้กาก จ้างน้อยโอ้จ้างว่าโกงดูดูต่อดูไปล่วงจามโลลอยอยู่เลย พอเจ้ามือติดนั่งแล้วเรียบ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 ออกลูกต้อยแบบคนนึงมันมันมาก เล่นเทิบเนียมเล่นเบสเบือน เล่นเบสคงเล่นไม่ใจเพ้นนี่เชิบไปนี่ ไปเล่นเปรย์กับกูดูกี่คืนโลกของเบียร์กูรักบื้นไหนเห็นไหม เล่นเปื่อตุ้ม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 พอพอเล่นนั่งตึงก็ปิดปื้อตู้ตู้ปื้อตุ้ยตู้ปึ้งตึงปึ้งมาจากออกเสียง เลยเล่นเล่นไม่เป็น เพลงไม่เก็บลำแต่ก็ปลากัดลำแต่เวียดนามปลายีตายแล้วกู มาเจอปื้อมั้ง โอ้จะจีนก็ปัญญา
ตาเจิบหนูเลย
ไม่เร่งพืชเจอเบอเจอไม่เป็นคนเร่งพืชแต่ก็รับนั่งแล้วตามคำเดียวว่ากี่บาท ว่าร้อยห้าร้อยเราขึ้นไปเอาเนี่ยนะแต่มาจะพนมมันนี่มั้งนะก้าวอะไรนะแกงไรหลักให้การหอ ให้ร้อย แกงในอาหารนั่นเถอะปนโนติเทตุ้ง แกงงานเออ อันวันก่อนติ้งมาลืมไอ้นี่ในไอ้ใต้รถไอ้ไอ้ใต้โบรถเครื่อง เจ็ดวันเร็วคือของแกงโอกเจ็ดแม่ผม เปิดแล้วว่ามันระเบิดแล้วเม่นตั้งตั้งตรงเลือด เออ เขายังกูก็ ก็ประกาศ ได้ตัวเปลบมาอยู่จำไม่ได้คงตาลาย ได้ตัวเปลบมาอยู่เลือด นั่นเป็นกว่าบ้าน เออ แล้วนั่ง ไปนั่งตรงดาว นั่งตรงมันไปเล่นที่กงราเขารับไปโรงทุดตาย โรงทุดตายตีรูที่เป็นลมมัน ฮะ ว่าตีรูที่เป็นลมนะ กูบอกแกว่ากำตรงเออนะวายแกวายถูกทิพตามที่บกการไว้หลบลูก ไม่ความว่าวายหมด เตตีหนูไอ้ไอ้เกลก็ไม่เล่งแต่ก็เลี้ยงพึ่งนั่น เพื่อเลี้ยงพึ่ง ถึงแกหนึ่งวันสักทิศแกตกไปจิบ ว่าการถึงจุด นะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ได้จบตีตามมันเจยอย่าทำไม <laughs> ว่ามันไหนนั่งน้ำเสื้อครบ เพื่อวันเนียนเม็ดน่าเดือด เออยำโมไม่เล่น
ยกคอต่อไป
ได้ถ้าปนั้น ไอ้ไอ้ต้องมึงเล่ง่ายโอ้กูคนมันจันเล่ง่าย
ก็ต่อ
เออ
อีเล่โย
พี่ตองนี่คนหล่อนะครับก็เล่นอะไรคนผมคนหล่อครับการที่เป็นผมมันเล่าอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีหน้านี่ตั้งแต่ ตรงนี้ไปจนถึงตั้งกับอันดินพอไปครับ ที่เด่นพี่ตองหมดเลยครับดินป้อมแบนครับเนี่ย <laughs> เวลาไปไหนผมหนัง อ่าบิสเนส
อินน้องแห้งเพ่นะ
ไอ้ไรก็ต้อง business ไอ้ไร business เรือบินเลยเปรตหนัง business มันไม่จัน business economy เข้าใจไหมไม่รู้เลยเลยเต้าตาย อ๋อพี่ต้องเป็นคนร่ำรวยอ๋อเรื่องเตดินพี่ต้องไม่ต้องตามกับท่านบางคนไม่รู้เคยตามพี่ยืน ชี้เสือเอกเลย พี่ต้องเป็นคนร่ำรวยอ๋อนี่ก็เรียกว่ากูต้องห้วยที่โคตองไอ้ข้าติดคอยนะอย่าเล่นไอ้เบา อย่าเล่นเรื่องธรรมดากาติดมึงเล็กๆน้อยไม่ถึงหมื่น ไม่ขึ้นมุกไอ้บ้าไม่ขึ้นมุกอย่าแรงห้าเหลือดไปดิ เออ พี่เต่าก็ได้ตาดีเป็นคนหล่อ แต่พี่ต้องทำไมพี่ต้องสอบคนช่วยกับ บอกตรง ไอ้ไรก็ต้องบอกตรงไง พี่ต้องสอบคนช่วยเพราะนั้นพี่ต้องได้หมดทุกอย่างท่านพี่ต้องสั่งไปแล้วครับเมกโกหนึ่งฟูงสิบสองตัวคือหนึ่งโลพี่ต้องสั่งที่ฟูงที่โลครับพี่ต้องไม่มีคำว่าที่พี่ตั้งที่ตัวต้องตัวหวังป้นไม่มีพี่ต้องคนชัดเจน อ่ะกะแรง เป็นแบบนั้นพี่ต้องครับ บัวค่ะ เมื่อจบพี่ต้องต้องการได้พี่ต้องได้หมดกับได้หมดลาย ถ้าจัดงานจัดการบอกพี่ต้องเพียง ง่วงแกงสักฟุ้ง <laughs> พี่ต้องไม่มีปัญหา ท่านอย่าว่าเคยนะนั่นมึงเล่กันนู่นนู่นเห็นไหม พี่บ้าก็พี่ต้องงั้นกูโค้ย พี่บ้าของพี่ต้องงั้นเลยกูโค้ยโอ้อาจารย์โค้ยเรามาก็มาดังเด่นใจตึงพึงได้ เออ นี่จากนี้ไปตกติดต้นรถไฟ กี่รายก็ผิดล่วงก็ตั้งเม็ดนี่ก็พี่ต้องได้มันเหมือนกันโบโรจัดเจนเพน เออ อีตัวนู้แต่ว่าโยบ้านเราแต่ได้หลวงพ่อไม่แรงพี่ลงก้อยเรายัง เออ อันก็ได้อยู่คนนึงอาจารย์แต่ว่าเราใหญ่เลยมันคือยำเตี้ยเจือตัวว่าแต่ว่าคนใจปัญญาเรียกว่าจังไหนบักทาง คือคนใจถ้าว่าได้ไม่มาก็นับตื้อ ก็ถือว่ามีคนมีบารมี อันจังว่า เหลือมเดินหน้าอะไรโบราณว่าไม่เกี่ยวคนตาใจตึงพึงได้ไม่ก็มาอ๋อได้ก็ได้ในชีวิต เออได้หมด
เหมือนทองแดงเลยนะ